ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาบอกนะครับเกี่ยวกับร้านอาหารนะครับ เรามี hand sanitizer แล้วก็มีแอลกอฮอล์นะฮะสำหรับฉีด iPad นะครับ เราก็จะฉีด iPad นะฮะให้ลูกค้านะครับ ก่อนที่เขาจะเซ็นชื่อนะครับ แล้วก็อันนี้ลูกค้าก็ใช้ล้างมือนะครับ Special นะครับ มี grilled salmon กับ pumpkin นะฮะอันนี้อยู่ที่ร้าน Thai Heart นะครับ วันนี้ผมก็จะ clean เมนูด้วยนะครับ เราก็จะ limit นะครับ เมนูที่จะให้ลูกค้าดูนะครับ ผมก็ Health Department Inspector มาบอกว่าให้เรา limit นะครับ เมนูให้กับลูกค้า เราก็ limit ไว้แค่ 3 เล่มพอนะฮะเพราะเราจะได้ไม่ต้อง clean บ่อยนะฮะ อันนี้ก็เป็นสเปรย์ฆ่าเชื้อนะครับ Kills germ นะครับ 99.99 99.9% นะ in 20 second นะครับ ก็ทิ้งไว้ แต่ต้องฉีดในที่แบบมันโล่งๆอยู่นะครับ เพราะถ้าเกิดไม่โล่งเนี่ย เดี๋ยวเราจะตายไปพร้อม germ นะครับ นี่นะฮะ แล้วเราก็ปล่อยให้มันแห้งหน่อยนะครับ สักประมาณ อย่างที่เขาบอกนะครับนะฮะ20 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮะก็ประมาณ 20 วินะครับนะฮะอันนี้ไม่ต้องฉีดนะครับ เดี๋ยวตาย <laughs> ต้นมะกรูดครับ ต้นมะกรูดนะฮะ take care ดูแลงอกงามดีครับ นี่ฮะ ตอนนี้ก็เริ่มเงียบแล้วนะครับ ตอนนี้2 ทุ่มแล้วนะครับ2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ลูกค้าก็เงียบนะฮะวันนี้เป็นวันอะไรเอ่ย วันอังคาร เงียบกริบนะครับนะฮะยังไม่ได้เช็คของรัฐบาลเลยครับ เช็คช่วยเหลือนะครับ เงินช่วยเหลือจากรัฐบาลนะฮะมีรถผมวันนี้มีรถผมจอดอยู่ใน parking คันเดียวครับพี่น้องนะฮะนี่คือความเงียบนะครับ business เล็กๆ อย่างเราเนี่ยนะฮะต้องสู้ๆครับ ใครมีร้านอาหารนะครับ ก็สู้ๆนะครับ เงียบครับ วันนี้เงียบมาก แต่เมื่อวานนะฮะวันจันทร์เงียบกว่านะฮะเราก็เลยไม่เปิดฮะปกติเราปิดอยู่แล้ว แต่ละพอโควิดมาเราก็ต้องเปิดเพราะว่าทุกอย่างจะต้องใช้จ่ายฮะก็เลยเปิด แต่เราก็ขับรถมาร้านนะครับ ก็มาดู ไม่ค่อยมีลูกค้า phone ring ก็ไม่มี มีแค่สองกริ๊งสามกริ๊งก็ประมาณสองเจ้านะครับ เงียบครับวันนี้แต่อากาศดีดีนะครับนะฮะนี่ 2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ไงก็ดูแลตัวเองนะครับทุกท่านนะฮะอยากให้ทุกคนนะครับ มีเงินใช้ร่ำรวยทุกคนนะฮะแล้วก็ขอให้โชคดีปลอดภัยจากโควิดนะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทางวัดพุทธประทีปนะฮะทั้งซานฟรานซิสโกกับวัดพุทธประทีปสปาร์ครีโนนะครับ คุณต้อมปลูกผักนะฮะคุณแอนนานะครับสะพายออสซี่168 กลุ่มศิษย์อาจารย์หมานะครับสินแสอคุณต่อยไฮแจ็คนะครับ กลุ่มทบนะครับ ทั้งทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาดูนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับก็อาจารย์ที่อยู่ทางบนเขา Boulder Creek ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณนะครับแหมแนะนำมาหลายอย่างเลยนะครับ ขึ้นภูเขามาอย่าลืมนี่ด้วยนะโยมได้ครับอาจารย์นะฮะไงก็อย่าลืมเข้าไปสั่งอาหารที่วัดพุทธประทีปซานบรูโนซานฟรานซิสโกนะครับกับสปาร์คด้วยนะครับ มีอาหารขายแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันอุดหนุนวัดนะครับ support วัดกันหน่อยนะครับ จ่ายค่าน้ำค่าไฟด้วยให้วัดนะครับ ก็จะดีนะครับ เป็นได้บุญได้กุศลครับสวัสดีนะครับทุกท่าน ขอให้โชคดีครับ มอไซค์ไปซิ่งกันดีกว่านะครับหม้อนี้ส่วนอันนี้นะครับมาส่องอาหารนี่ระหว่างที่ผมไป clean เมนูภรรยาก็ทำผัดหน่อไม้ เผ็ดๆนะฮะใส่ไก่ ผัดหน่อไม้ไก่อุ๊เสียงได้แล้วข้าวได้แล้วนะครับ หอมฉุยและข้าวนะครับ อันนี้ผัดหน่อไม้อย่างเผ็ดเลยครับนะครับอ๋อซื้อหน่อไม้มาเยอะครับก็เลย <laughs> ได้กินผัดหน่อไม้นะครับ วันนี้หอมๆนะครับ ควันขึ้นนะครับ ควันขึ้นฉุยๆเลยฮะนี่เห็นควันกันจะๆนะฮะน่าทานใช่ไหมล่ะ มาทานด้วยกันนะครับ โอ้โห นี่ข้าวเราเหลือน้อยแล้ว อันนี้นะฮะพอดีนะฮะ2 ทุ่มกว่าแล้วครับ แต่ว่าหุงข้าวไว้ทานเองอุ้ยร้อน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 ไปเปิดมันทำไมใช่ไหมครับ <laughs> อยากให้ท่านเห็นนะฮะของร้อนๆของอร่อยๆครับ ไงมาทานด้วยกันนะครับ ใครว่างสวัสดีครับ